สวัสดีครับผมแจ็คบางโพนะจ๊ะ เจอกันอีกแล้วนะ เปลี่ยนมือตีครับผมเมื่อกี้ เข้าตาไปแล้วผม หลังสวยๆนะครับผมนะ นี่ตาสนิท สวยๆเลยนะจ๊ะนี่ค่อยๆครับพันแจ็คค่อยๆค่อยๆค่อยๆลวงแล้ว สวยๆเฮ้ยเขียวบน เย็นๆไม่ต้องรีบ ข้างหลังมีอีกนะ ค่อยๆค่อยๆนี่มันต้องแบบ วันนี้ก็ประทับใจมากเลยนะครับผมเจอแต่รังสวยๆขาวๆอวบๆอย่างนี้งั้นเลยครับผมนะ แต่ผมรู้สึกว่าจะตาเคืองๆตาแล้วล่ะ เกี่ยวไปแล้วไงแจ็คมันนะ ค่อยๆไม่ต้องรีบ สวยเลยนะจ๊ะนะครับผมนะ นี่
โอ้โห
เป็นไงครับ ฉีกซะหน่อยครับ กดไปนะครับ กาบขาหยิบออกมาดิ เจ็บตาเลยนะ เขย่าเลย แถวนั้นแหละ
ขยับไม่ได้วะ
รวมควันกัน เป็นเริ่มเลยครับผมรังนี้ เอาพันแจ็คโชว์นะครับ โอ้โหสวยจัดครับผม
นี่ครับ
โอ้โหดูหัวหวานครับปิดตาสนิทครับผมนะโอ้โหตาผมก็ปิดมาแล้วครับรังนี้ โอเคครับปิดคลิปครับ